สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เสนอสร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ อยู่ด้วยกันที่นี่กับรายการสร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก รายการสุขภาพจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมงค่ะ
เรื่องของเช็คความเสี่ยงมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลันนะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอออาการที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเปล่านะคะ การรักษาใดที่จะเหมาะสมมากที่สุดในตอนนี้ แล้วมันจะรักษาให้หายขาดได้หรือเปล่าคำถามยอดฮิตก็คืออยากจะรักษาให้หายขาด มันจะรักษาให้หายขาดได้ไหม จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตไหม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเรื่องของการเรียนนะคะ แล้วก็เราจะหาทางจัดการกับโรคนี้ แล้วก็ป้องกันโรคนี้ได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณหมอค่ะ คุณผู้ชมคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนาวัฒน์รัตนธรรมเมธีนะคะ อาจารย์ประจำหน่วยโลหิตวิทยาจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
ครับ สวัสดีครับพี่จิ๊บครับ
ค่ะต้อนรับอยู่ด้วยกันนะคะ
ครับ
วันนี้คิดว่ามีหลายๆคำถามเลยที่คุณผู้ชมอยากจะทราบนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยค่ะ คุณหมอคะ หลายๆท่านอาจจะรู้จักโรคนี้ในอีกชื่อหนึ่งที่อาจจะคุ้นหูคุ้นปากก็คือ
ลิวคีเมียใช่ครับ
ลิวคีเมีย อ่า มันคือโรคเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่เลย
เดี๋ยววันนี้จะให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยพูดถึงเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าลิวคีเมียเนี่ยค่ะอาจารย์ มันมีคนไข้หรือว่ามีผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคนี้เนี่ยเยอะไหมคะอาจารย์
ครับผมก็ยินดีมากนะครับก็
อืม
สำหรับเรื่องลิวคีเมียครับปัจจุบันเนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนว่าอ่าอุบัติการณ์ของในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีผู้ที่ศึกษานะครับอย่างแน่ชัดว่าเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าจากการรายงานขององค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ที่รู้จักกันนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบนะฮะเขาก็ประมาณการนะครับว่าอุบัติการณ์ของผู้ป่วยมะเร็งในประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าลิวคีเมียหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเจ็ดในหนึ่งแสนประชากรนะครับ
ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับประชากรของประเทศไทยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน คนนะครับอันนี้คือต่อปีนะครับก็ก็ไม่ไม่น้อยทีเดียวสำหรับเรื่องของมะเร็ง
แล้วที่สำคัญวันนี้ทุกคนอยากจะรู้ว่าถ้าหากว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นอยู่เนี่ยจะปฏิบัติตัวยังไงทำตัวยังไงดี แล้วคุณหมอจะรักษาให้หายขาดได้ไหม แต่ก่อนที่จะไป
ได้ครับ
พูดถึงรายละเอียดต่างๆที่ลึกกว่านั้นเนี่ยให้คุณหมอเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันแบบที่เราคุยกันในวันนี้มันคืออะไรคะอาจารย์หมอคะ
ครับผมก็ก่อนอื่นทุกท่านก็คงน่าจะนึกภาพออกนะครับเมื่อคนบางคนนะครับกล่าวว่าฉันเป็นมะเร็งหรือว่ามีญาติพี่น้องเราป่วยเป็นมะเร็งส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยนะครับว่ามะเร็งเนี่ยมักจะเป็นก้อนถูกไหมครับเป็นก้อนตามเต้านมก้อนตามปอดต่างๆแต่มะเร็งที่เราจะพูดกันถึงวันนี้จะแปลกนิดนึงครับเพราะว่าจะเป็นมะเร็งของเม็ดเลือดดังนั้นเม็ดเลือดหรือว่าเลือดที่เราเคยมาตรวจกันเนี่ยจะอยู่ในร่างกายแล้วจะไม่แสดงออกมาเป็นลักษณะก้อน
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มะเร็งเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันจะตรวจได้อย่างไรก็ต้องตรวจจากเลือดนะครับแล้วก็มีชนิดต่างๆมากมายนะครับซึ่งเลือดของเราเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าตำแหน่งที่ใช้ในการสร้างเลือดนะครับก็อยู่ที่บริเวณที่เรียกว่าไขกระดูกก็คือเป็นชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในกระดูกอีกทีหนึ่งนะครับกระดูกของเราเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นกระดูกแข็งที่เป็นกระดูกของโครงสร้างแล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆฟองน้ำซึ่งเรียกว่าไขนะครับกระดูกนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
ม ค่ะ อืม ค่ะ
bone marrow
อ
ซึ่งบริเวณนี้มีหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดนะครับดังนั้นมะเร็งเม็ดเลือดนะครับก็จะอยู่ในไขกระดูกเป็นหลักนะครับแล้วก็วันนี้ที่เราพูดกันก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะฮะซึ่งเม็ดเลือดเราสร้างในไขกระดูกก็จะมีสามชนิดคือเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดในวันนี้เนี่ยส่วนที่มีปัญหาเนี่ยก็คือส่วนของเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการ
ื ม ค่ะ อืม เม็ดเลือดขาว
เพิ่มจำนวนนะครับอย่างผิดปกตินะครับและเป็นแบบเฉียบพลันอีกด้วยแสดงว่ามันมีความผิดปกติในการเพิ่มจำนวนของเม็ดเลือดขาวนะครับอย่าง
ค่ะ อืม
รวดเร็วแล้วก็มากมายในไขกระดูกครับ
ค่ะ อ๋อคือปกติเนี่ยมันก็จะมีในปริมาณที่มันควรจะเป็น แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยเม็ดเลือดขาวเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นสูงปี๊ดเลย
ใช่ครับ
แบบเนี้ยถึงเรียกว่าเม็ดเลือดมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลัน
ใช่ครับถูกต้อง
ถ้าบอกว่าเฉียบพลันแสดงว่ามันจะต้องมีแบบมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบปกติด้วยใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะ
ใช่ครับมะเร็งเม็ดเลือดขาวอีกประเภทหนึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นเม็ดเลือดมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังนะครับ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าตามชื่อของเขาเนี่ยก็คือมีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนเช่นกันแต่ว่าเป็นไปด้วยระยะเวลานานนะฮะดังนั้นก็จะทำให้อาการแสดงนะครับแล้วก็การเข้ามาถึงการรักษาเนี่ยก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่อนข้างช้าคือกว่าจะรู้ตัวนะครับก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดังนั้นส่วนใหญ่ผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเรื้อรังเนี่ยอาจจะมาพบด้วยการเช็คเลือดประจำปีแล้วเห็นว่าผลเลือดผิดปกติโดยที่ไม่มีอาการแสดงใดๆก็ได้
อ๋อ
จะครับจะต่างกับแบบเฉียบพลันนิดนึงครับพี่จิ๊บเพราะว่าแบบเฉียบพลันส่วนใหญ่แล้วจะทำให้เมล็ดหรือเม็ดเลือดชนิดอื่นเนี่ยแปรปรวนได้ง่ายแล้วก็มีอาการแสดงออกได้ชัดเจนครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะถ้าเทียบแล้วแบบไหนที่รุนแรงกว่ากันคะอาจารย์
ครับก็ชนิดที่รุนแรงก็มักจะเป็นชนิดเฉียบพลันครับ เพราะว่าจะทำให้เม็ดเลือดอื่นๆที่ไม่ใช่เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีปัญหาเช่นเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันอาจจะลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว
อ๋อ ค่ะ
นะครับหรือว่าเกล็ดเลือดนะครับก็มีการลดปริมาณลงอย่างรวดเร็วซึ่งส่วนนี้ก็จะทำให้มีปัญหาแล้วก็มีอาการครับเช่นส่วนของเม็ดเลือดแดงที่ลดลงเร็วก็จะทำให้มีโลหิตจางนะครับทำให้มีอาการซีดแล้วก็ออกแรงนิดนึงก็เหนื่อยละนะครับอ่อนเพลียเหนื่อยืง่ายรวมถึงถ้ามีเกล็ดเลือดที่ปริมาณลดลงหรือต่ำลงก็จะมีจุดจ้ำเลือดออกเองหรือว่าออกได้ง่ายกว่าปกติ
ค่ะ อ ม อืม
นะครับส่วนเม็ดเลือดขาวเองที่เป็นโรคเนี่ยเมื่อมันเยอะขึ้นปกติเม็ดเลือดขาวของเรามีหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคครับแต่ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะมีสารน้ำแห่งการอักเสบซึ่งอยู่ในเม็ดเลือดขาวซึ่งปกติเอาไว้จัดการเชื้อโรคเนี่ยเยอะเกินไปก็จะทำให้มีไข้แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ถ้าโดยทั่วไปแล้วคนไข้ที่มาพบคุณหมอเนี่ยนะคะ คนที่เขามีอาการของมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลันที่มาเจอเนี่ย ลักษณะของคนไข้เขาจะเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับผมก็ส่วนใหญ่อาการที่นำมาเนี่ยมักจะมีหนึ่งก็คือเรื่องอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเป็นหลักนะครับร่วมกับมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นมีจุดเลือดออกง่ายขึ้นนะครับก็คือมีทั้งอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะครับมีจุดเลือดออกง่ายขึ้นหรืออ่อนเพลียเหนื่อยง่ายร่วมกับมีไข้สูงลอยแบบไม่ทราบสาเหตุ
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับโดยสามอาการที่พูดมาเนี่ยอาจจะเกิดพร้อมๆกันเลยก็ได้หรืออาจจะมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนำมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นอาการที่สังเกตเป็นหลักน่าจะสังเกตเรื่องความอ่อนเพลียครับ
อืม
โดยทั่วไปถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยง่ายกว่าปกติจากเดิมเคยเดินไปเดินมาหรือออกกำลังปริมาณนี้แล้วไม่เคยมีปัญหาถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นละเผลอๆเราอาจจะมองดูหรือว่าส่องกระจกดูว่าหน้าเราดูซีดดูจางกว่าปกตินะครับหรือว่ามีคนทักอะไรพวกนี้อาจจะต้องสงสัยแล้วแล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับทางเม็ดเลือดหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองสังเกตดูว่าถ้ามีจุดจ้ำเลือดออกง่ายขึ้นหรือว่ามีไข้สูงลอยแบบไม่ทราบสาเหตุอะไรต่างๆตามมาพวกนี้ก็ควรรีบเข้ามาปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อหาการวินิจฉัยโรคแล้วก็นำไปสู่การวินิจฉัยแล้วก็รักษาที่เหมาะสมต่อครับ
อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ อาการที่คุณหมอว่าเนี่ยคือปกติคือเราก็ใช้ชีวิตธรรมดานี่เลย ไม่มีอาการพวกนี้เกิดขึ้นแต่อยู่ๆวันใดวันหนึ่งมาก็รู้สึกอ่อนเพลียจังเลย
ครับ
เหนื่อยง่าย มีเลือดออกผิดปกติ แล้วบางทีก็ไข้ขึ้นสูงอย่างนี้เหรอคะอาจารย์หมอคะ
ใช่ถูกต้องเลยครับ
อ๋อ แล้วมันระยะเวลาของความรู้สึกอ่อนเพลียเนี่ยมันมันยาวนานแค่ไหนคะอาจารย์
โดยทั่วไปคนเราถ้าอ่อนเพลียแบบว่าไม่ได้เกิดจากเลือดนะครับพวกนี้เนี่ยมักจะหายไปอย่างรวดเร็วถ้าเรากำจัดสาเหตุได้
ค่ะ อะฮะ
ที่เช่นเราอาจจะพักผ่อนน้อย
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเหตุต่างๆพวกนี้เนี่ยมักจะหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเรามีการพักผ่อนหรือว่า
อืม
มีการออกกำลังกายไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
ครับหรือ สองถึงสาม วันถ้าเกิดร่างกายฟื้นฟูได้ไวอาการอ่อนเพลียเหล่านี้มักจะหายดี
อ
นะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเราอ่อนเพลียเยอะจังเลยนานผิดปกติละเกิน
ืม
สองถึงสาม วันหรือว่านานจนถึงขั้นสัปดาห์เนี่ยพวกนี้นี่ควรต้องเข้ามาหาสาเหตุครับเพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่รุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะต้องการการรักษาซึ่งถ้าเราสามารถวินิจฉัยว่าเป็นสาเหตุอะไรต่างๆได้ก็อาจจะรักษาให้หายขาดได้ทันการครับ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ แล้วไข้ขึ้นที่ว่าล่ะคะอาจารย์ ขออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ไข้ขึ้นที่ว่านี้คือไข้อยู่ที่เท่าไหร่คะ เกิน สามสิบแปด องศาขึ้นไป หรือว่าสูงขึ้นกว่านั้น
โดยทั่วไปไม่จำเป็นต้องสูงมากนะครับก็เกินแค่สามสิบแปดอย่างที่ตอนนี้ก็มีที่วัดไข้เช่นเครื่องยิงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับสามารถสามารถวัดได้เลยไม่ว่าจะเป็นแบบประหลอดหรือว่าทางรักแร้หรือเครื่องยิงทางบริเวณผิวหนังต่างๆถ้าเกินสามสิบแปดอะไรพวกนี้ถือว่ามีไข้แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ลองสังเกตดูปกติถ้าเป็นไข้ไข้หวัดเลยทั่วๆไปพวกนี้ก็ไม่เกิน สองถึงสาม วันหรือหนึ่งสัปดาห์เช่นกันก็ควรจะต้องหายเองถ้าเกิดร่วมกับมีอาการอ่อนเพลียหรือว่ามีเลือดออกง่ายพวกนี้ต้องทำให้น่าสงสัยครับว่าอาจจะมีปัญหาทางด้านเม็ดเลือดจริงๆครับ
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นอาการต้องสงสัยนะคะ ส่วนมากอาจารย์หมอคะ มะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยที่คุณหมอเจอ เจอพบในวัยไหนมากที่สุด
อ่าต้องบอกว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวโดยทั่วๆไปนะครับก็มักจะเจอในวัยกลางคน
อืม
ครับวัยกลางคนก็เฉลี่ยประมาณสักห้าสิบปี สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับข้อมูลของสถิติในประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยที่อายุ
ค่ะ
ห้าสิบห้า ปีครับ
ห้าสิบห้า
ครับก็ก็มีอายุตั้งแต่อายุน้อยมากๆตั้งแต่ประมาณแบบวัยแบบวัยรุ่นเลยครับตั้งแต่
อืม
สิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ปีจนไปถึงสูงอายุถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเลยแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก็คือเป็นวัยค่อนข้างทำงานมาสักพักแล้ว
อืม
ครับคือเราอาจจะมีการสังเกตอาการแบบเฮ้ยเราเหนื่อยง่ายเราอ่อนเพลียจากการทำงานหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อันนี้มันจะแยกยากนะครับแต่ให้ลองสังเกตดูว่าถ้าอาการอ่อนเพลียของท่านเนี่ยพบภาวะอื่นร่วมด้วยเช่นมีไข้นะครับอย่างการวัดไข้อย่างที่พี่จิ๊บได้แนะนำไปแล้วหรือว่าสังเกตเลือดออกเส้นจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนตอนเช้าครับการบ้วนปากล้างหน้าแปรงฟันมีเลือดกำเดาออกเองหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ปกติเราแปรงฟันแล้วเรามีเลือดไรฟันออกเล็กน้อยแต่ปรากฏว่ามันออกเยอะจังเลยอะไรเงี้ยฮะไอ้พวกนี้ต้องทำให้เราต้องสงสัยนะครับแล้วอาจจะเกิดภาวะต่างๆเหล่านี้ขึ้นแล้วก็รีบมาปรึกษานะครับว่าเกิดจากเหตุเรื่องของเม็ดเลือดหรือเปล่าครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ทีนี้สาเหตุของการเกิดเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาว มันเกิดจากอะไร สาเหตุจริงๆของมันเลยคุณหมอคะ แล้วมันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่มันกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับผมก็จริงๆสาเหตุเนี่ยโดยทั่วไปเขารู้นะครับว่ามันเกิดจากการกลายพันธุ์นะครับของเซลล์หรือว่า
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ของเม็ดเลือดขาวเองที่อยู่ในตัวสร้างหรือเรียกว่าไขกระดูกที่เรากล่าวไปข้างต้นนะครับแต่อะไรทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ในเม็ดเลือดขาวหรือ ดี เอ็น เอ เม็ดเลือดขาวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนนะครับว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ
จะมีแต่การรวบรืวมข้อมูลครับว่าคนที่สัมผัสปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับทำให้มีอุบัติการณ์หรือว่าความชุกในการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันได้เยอะขึ้นนะที่สำคัญเนี่ยก็คือมีข้อมูลเรื่องของสารเคมีนะครับสารเคมีต่างๆเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับข้อมูลเนี่ยที่มีโดยทั่วไปในทั่วโลกก็จะชัดเจนในเรื่องของการให้การรักษามะเร็งชนิดอื่นด้วยการการใช้รังสีรักษาต่างๆมาก่อนนะครับหรือว่าการได้เคมีบำบัดนะครับซึ่งเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งซึ่งมันจะทำให้เกิดพิษของร่างกายแล้วก็นำไปสู่มะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลันในอนาคตรวมถึงสารเคมีอื่นๆที่อาจจะมีความเสี่ยงเช่นพวกน้ำมันเบนซินนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงที่สำคัญรวมถึงการสูบบุหรี่ด้วยครับนะพวกนี้ก็เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ทำลายเซลล์นะครับในร่างกายรวมถึงพวกสารพันธุกรรมที่เรียกว่า
ม ค่ะ ค่ะ อืม อ้อ ค่ะ
ดี เอ็น เอ ในเม็ดเลือดแล้วก็ในเซลล์ทุกชนิดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่ปัจจุบันเนี่ยมักจะมีข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆก็คือเรื่องของพันธุกรรมนะครับเช่นในครอบครัวของเราเคยมีคนที่เคยป่วยเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งของเม็ดเลือดเองหรือว่าเป็นมะเร็งของส่วนต่างๆของร่างกายใช่ครับพวกนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลว่าเรามีกลุ่มที่มีความชุกของการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันสูงขึ้นมากกว่าปกติในคนที่ไม่มีข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับ
โอ้ ค่ะ ชนิดอื่นๆ ค่ะ โอ้ ก็มีหลาย ๆ สาเหตุปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้กับการทำงานของน้ำมันเบนซินอันเนี้ย อันนี้เกี่ยวกับ กับการทำงานเลยเนาะอาจารย์หมอคะ
ใช่ใช่เลยครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่น่ากังวลเพราะว่าเราก็มีพนักงานที่ทำงานอยู่ในอาคารที่เป็นปั๊มน้ำมันเยอะนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
รวมถึงพวกการทำงานที่อยู่ในอ่าวต่างๆที่เป็นปิโตรเลียมพวกนี้เป็นความเสี่ยงที่ชัดเจนครับว่ามีความเสี่ยงจะเกิดสูงแต่ก็ต้องแจ้งว่ายังไม่มีสาเหตุ
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่มีอุบัติการณ์หรือความชุกของการเกิดโรคที่สูงขึ้นกว่าคนปกติทั่วไปจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เห็นมีความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้อันหนึ่งก็คือเรื่องของบุหรี่เนาะอาจารย์หมอคะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ
ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าทั้งบุหรี่ที่มาจากการสูบด้วยตนเองหรือว่าบุหรี่มือสองนะครับที่เรียกกันก็คือผู้อื่นสูบให้แล้วเราก็ได้รับมาพวกนี้เป็นการสัมผัสที่น่าจะรุนแรงแล้วก็อันตรายกว่าการสูบเองด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นการรับควันมาโดยไม่ผ่านตัวกรองหรือก้นกรองจากบุหรี่อีกพวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงในมะเร็งหลายๆโรคด้วยครับรวมถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาวเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ แล้วตอนนี้ทางเหนือของเราเริ่มมาแล้วนะอาจารย์หมอคะ หมอกควัน หนาวก็ยังหนาวอยู่นะ หมอกควันก็มาแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
อันนี้เป็นตัวกระตุ้นไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับข้อมูลของหลักๆที่ทั่วโลกยืนยันครับว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งทุกชนิด
อ๋อค่ะ
ครับก็การที่เรามีการกระตุ้นจากร่างร่างกายจากภายนอกอะไรพวกนี้ครับมันทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเรื้อรังนะครับเช่นบุหรี่หรือว่าควันจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เองเมื่อร่างกายมีการอักเสบขึ้นนะครับก็จะมีการซ่อมแซมนะครับส่วนต่างๆที่มีการอักเสบเนี่ยมันคือเซลล์ทั้งหลายในร่างกายทั้งหมดเลยครับรวมถึงเม็ดเลือดรวมถึงเซลล์ปอดรวมถึงเซลล์ตับดังนั้นถ้าเกิดมีการอักเสบเรื้อรังก็จะมีการซ่อมแซมนะครับการซ่อมแซมทำให้เกิดความเสียหายของพันธุกรรมบางอย่างและเป็นที่มาของมะเร็งได้ถ้าเกิดการอักเสบที่นานพออะไรเงี้ยนะฮะรวมถึงเราไม่รู้เลยครับว่าปัจจัยเสี่ยงด้านอื่นเช่นพันธุกรรมหรือว่าการใช้ชีวิตการทำงานของแต่ละคนเนี่ยซึ่งมีหลากหลายเนี่ยพื้นฐานอาจจะไม่เท่ากันดังนั้นอาจจะเกิดมะเร็งได้เร็วได้ช้าไม่เท่ากันดังนั้นก็เป็นอะไรที่เราควรต้องระมัดระวังแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ อย่าว่าแต่พันธุกรรมเลยค่ะอาจารย์ เดี๋ยวนี้บางครอบครัวไม่มีพันธุกรรมเรื่องของโรคมะเร็งจู่ๆเอ้าเป็นมะเร็งแบบนี้นะคะ
อืมถูกต้องเลยครับ
คือต้องแบบดูแลสุขภาพกันให้เยอะขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาโผล่มาตอนไหนเนี่ยนะคุณหมอคะ
ครับ
อ่ะทีนี้เรื่องของเอ่อการตรวจวินิจฉัยแล้วก็การรักษาบ้างไปที่การตรวจก่อนอาจารย์หมอคะ ถ้าหากว่าเรามีอาการเบื้องต้นเหมือนที่คุณหมอบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับผม
คุณหมอจะมีวิธีการตรวจรักษายังไงก่อนอ่ะเอาตั้งแต่แรกเลยไปหาคุณหมอค่ะ
ครับ ครับผมก็หลังจากที่มีอาการแล้วใช่ไหมครับนะอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเลือดออก
อืม
ต่างๆผิดปกติหรืออาจจะมีไข้สูงลอยไม่ทราบสาเหตุเกินหนึ่งสัปดาห์โดยทั่วไปเนี่ยแพทย์ก็จะทำการตรวจเลือดซึ่งการตรวจเลือดเนี่ยจะไม่ใช่การตรวจเลือดทั่วไปครับแต่จะเป็นเรียกเรียกว่าการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ซี บี ซี Complete Blood Count นะครับ ซี บี ซี ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจเม็ดเลือดที่สร้างมาจากไขกระดูกทั้งสามชนิดนะครับ ก็คือเม็ดเลือดแดง
โอ้
เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือดนะครับ
ค่ะ
โดยข้อมูลของการตรวจ ซี บี ซี หรือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดเนี่ยก็จะบอกได้ครับว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมีปริมาณที่ผิดปกติไป เช่นสูงเยอะผิดปกติ และมีหน้าตาที่เป็นตัวอ่อนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันเนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดขาวนะครับเยอะขึ้น แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่เป็นตัวอ่อน ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะให้การวินิจฉัยโดยเบื้องต้นได้แล้วครับว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน
อืม
รวมถึงการตรวจวินิจฉัยด้วย ซี บี ซี นะครับก็สามารถบอกถึงความรุนแรงของโรคได้ขั้นต้น เช่นเม็ดเลือดแดงปริมาณลดลงเยอะนะครับแสดงว่ามีโลหิตจางเยอะละ อาจจะต้องการการให้เลือดเพื่อไม่ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียหรือซีดหรือเหนื่อยง่าย
อ้อ
รวมถึงปริมาณเกล็ดเลือดครับ ถ้าต่ำเกินไปอะไรเงี้ยฮะก็จะทำให้เลือดออกผิดปกติแล้วก็อันตรายต่อชีวิตได้
ค่ะ
ครับ
วิธีการทดสอบความซีดด้วยตัวเอง ทดสอบยังไงคะอาจารย์หมอคะ
ครับจริงๆก็ดูง่ายๆครับ คือถ้าเกิดเราส่องกระจกตอนเช้าทุกวันเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดตำแหน่งต่างๆของร่างกายที่เห็นที่ง่ายสุดและไม่ต้องเปิดครับ ก็คือหน้าของเรา
ค่ะ หน้าเออ
เราสามารถส่องกระจกได้เลยครับ ดูหน้าดูตาของเรา
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเวลาเราเปิดเปลือกตาออกมาดูครับ เราก็จะเหมือนเราเปิดเปลือกตาออกมาดูเหมือนผีหลอกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาดูดูว่า
อืม ดึงลงมาเลยอย่างงี้นะ
ดึงลงมาดู แล้วก็ใช้ตาข้างหนึ่งนะครับในการดูว่าเปลือกตาด้านล่างของเราเองเนี่ยมีสีอย่างไรบ้าง
อ๋อค่ะ
ครับ ถ้าเรารู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย แล้วก็ลองสังเกตดูว่าตำแหน่งของเปลือกตาด้านล่างของเราเนี่ยสีมันผิดปกติไปไหม เช่น ปกติควรต้องมีสีแดงเรื่อยๆสีชมพูอ่อนๆ มันกลายเป็นสีจางขาวไป
ค่ะ อ
อันนี้แสดงว่ามีความซีดละ
ื ม
หรือฝ่ามือก็ได้ครับ เราอาจจะดูฝ่ามือของเราทุกเช้าเนาะ ปกติถ้าอากาศไม่หนาวจนเกินไป
ค่ะ
เราก็อาจจะดูฝ่ามือว่า เอ๊ะ เรามีเลือดเลี้ยงดีไหมนะครับ ถ้าปกติว่าเทียบกับหน้าก็ได้ครับ หรือว่าเทียบกับคน เทียบกับฝ่ามือคนอื่นก็ได้
<laughs>
ถ้าเกิดเห็นว่ามีความจางหรือว่าซีดผิดปกติอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
อาจจะทำให้เราสงสัยว่ามีโลหิตจางเกิดขึ้นครับ
แล้วการตรวจแบบ ซี บี ซี อาจารย์หมอคะ ถ้าเราไม่ได้ไปตรวจแบบ ซี บี ซี ปัจจุบันมันมีการคัดกรองไหมคะ เรื่องของลูคีเมียหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ย
ครับผมต้องแจ้งโดยตรงครับว่าการคัดกรองมะเร็งของปัจจุบันที่อยู่ในระบบสุขภาพนะครับทุกๆระบบเนี่ยยังไม่รวมการตรวจ ซี บี ซี หรือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดอยู่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้างั้นจะตรวจ ซี บี ซี เมื่อไหร่เนี่ยก็คือท่านต้องสังเกตอาการก่อนครับว่าอาการท่านเนี่ยมีความเสี่ยงหรือไม่
อ๋อ
หรือว่าถ้าท่านกังวลว่าจะมีกลุ่มของมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังซึ่งมักจะไม่มีอาการพวกนี้อาจจะคัดกรองโดยการเพิ่มนะครับการตรวจ ซี บี ซี หรือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดในการตรวจประจำปีของท่านไอ้พวกนี้ก็อาจจะช่วยคัดกรองในขั้นต้นได้ครับ
ค่ะ อืม ได้ยินว่ามีเรื่องของการเจาะไขกระดูกด้วยเอาไปตรวจ อาจารย์ อันเนี้ยมัน
ครับ
มันช่วยได้ยังไงเหรอคะอาจารย์หมอคะ
ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนถัดไปครับ เพราะว่าตัวของไขกระดูกเองเนี่ยเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราดู
อ๋อ ค่ะ
ซี บี ซี หรือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแล้วเนี่ยเราสงสัยว่าเป็นกลุ่มของมะเร็งเม็ดเลือดขาวจริง เราจะทำการตรวจนะครับบริเวณไขกระดูกเพื่อเพื่อไปดูตำแหน่งสร้างของเขาเลยครับว่าตัวเม็ดเลือดขาวชนิดตัวอ่อนที่เราสงสัยเนี่ยมีหน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้ที่เหมือนกับ
อืม ค่ะ
ซี บี ซี จริงหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วก็นำไปส่งตรวจเพิ่มเติมต่อได้ครับว่าเราจะนำไปเพื่อ หาความเสี่ยงของ
ค่ะ
มะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันอีกครับ
อืม นะคะ
ครับ
ก็จะมีอืม
โดยโดยขั้นตอนเจาะกระดูกครับก็ทุกท่านอาจจะรู้สึกน่ากลัวนะครับเพราะว่าเหมือนกับมีการใช้เข็มอะไรเข้าไปเจาะไปดูดไอ้พวกนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
นั่นน่ะสิ อ๋อเหรอคะ <chuckles> ค่ะ
ครับพวกนี้จะเหมือนการเจาะเลือดเลยครับ
อ๋อ
จะเหมือนเจาะเลือดเลยแต่บริเวณที่เข้าเนี่ยจะเป็นส่วนของกระดูกบั้นเอว
อื
นะครับ
ม
โดยทั่วไปมาตรฐานท่าทางที่ทำเนี่ยมักจะเป็นท่านอนคว่ำนะครับ
เออค่ะ
แล้วก็จะมีการฉีดยาชาบริเวณบั้นเอวนะครับก็คือบั้นเอวที่ท่านคำคำดูครับก็จะมีปุ่มกระดูกอยู่ด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการคำดูแล้วก็ฉีดยาชาก็จะเจ็บแค่ตรงยาชาครับเหมือนเวลาเราเราเจาะเลือดเราก็จะเจ็บบริเวณที่เจาะเลือดนะครับตัวนี้ก็จะเจ็บนิดนึงแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกหนาๆไม่รู้สึกอะไรเหมือนเวลาถ้าเคยทำฟันก็รู้สึกตอนเจ็บเวลาฉีดยาชาที่บริเวณทำฟันครับหลังจากนั้นก็รู้สึกหนาๆไปละไม่รู้สึกอะไร
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนบริเวณที่ทำการดูดไขกระดูกเขาก็ใช้เข็มนะครับปริมาณนิดนึงนะครับเหมือนเวลาเราตรวจเลือดทั่วไปนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่เราก็จะดูดลงไปบริเวณปุ่มกระดูกที่ฉีดยาชานั้นนะฮะก็จะมีการดูดออกมาไม่ได้เยอะครับดูดออกมาเป็นปริมาณไม่ถึงประมาณช้อนโต๊ะเนี่ยครับประมาณสิบซีซีอย่างมากเลยนะครับก็จะดูดแล้วก็นำตัวอย่างเนี่ยนำไปตรวจโดยการส่องกล้องจุลทรรศน์
อ๋อค่ะ ค่ะ อ
นำไปย้อมืสีดูครับว่าไขกระดูกที่ออกมานั้นหน้าตาผิดปกติไหมนะครับถ้าผิดปกติเป็นแบบชนิดไหนรวมถึงนำไปส่งตรวจที่เรียกว่า
ม ค่ะ
ดี เอ็น เอ หรือว่าโครโมโซมครับว่าการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันมีหลายแบบครับการรักษาก็จะขึ้นอยู่กับการกลายพันธุ์แล้วก็ชนิดของโครโมโซมในเม็ดเลือดขาวนั้นที่เป็นโรคครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเจาะ ทำการเจาะไขกระดูกเนี่ย คือจะต้องมีข้อบ่งชี้จากการตรวจของ ซี บี ซี ก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเอาไปเจาะเลยเพื่อความชัวร์อย่างงี้ไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อก็จะรุนแรงเกินไปครับ
รุนแรงเกินไปเนาะ
ใช่ใช่เพราะซึ่งปกติเนี่ยอ่า ซี บี ซี จะเป็นตัวคัดกรองที่ดีแล้วก็อ่าราคาถูกแล้วก็บาดเจ็บน้อยครับก็เหมือนตรวจเลือดปัจจุบันส่วนการตรวจไขกระดูกเนี่ยอาจจะต้องอาศัยทีมครับเพราะต้องมีผู้ช่วยในการทำแล้วก็มีการตรวจพิเศษอีกปริมาณหนึ่งดังนั้นก็จะค่อนข้างอาจจะเยอะไปนิดนึงนะก็ตรวจคัดกรองด้วย
ค่ะ อ๋อ อ๋อๆค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซี บี ซี น่าจะดีที่สุดก่อนแล้วก็ถ้ามีข้อบ่งชี้จากความผิดปกติใน
ค่ะ
ซี บี ซี ร่วมกับอาการที่ท่านมาครับ
อืม
ก็จะนำเข้าสู่การตรวจไขกระดูกเพื่อเป็นการยืนยันนะครับไม่ได้เป็นการคัดกรองเหมือน ซี บี ซี ครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงการรักษาอาจารย์หมอคะ ปัจจุบันการรักษาเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลัน หรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเรื้อรังเนี่ยนะคะ วิธีการรักษาที่ดีที่สุดณตอนนี้คือการรักษาแบบไหนคะอาจารย์คะ
ครับผม ถ้ากล่าวถึงมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับก็ต้องแยกเป็นเฉียบพลันกับเรื้อรังอย่างที่พี่จิ๊บแจ้งนะครับ
อืม ค่ะ
การรักษาสองประเภทนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง
อ๋อ
ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
ค่ะ
เรื้อรังเนี่ยก็จะมีชนิดย่อยอีกสองชนิดครับชนิดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นยารับประทานซึ่งเป็นยาที่เรียกว่ายามุ่งเป้านะครับเนาะท่านอาจจะเคยได้ยินมะเร็งมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรังชนิดไมยีลอยด์พวกนี้ก็จะเป็นการใช้ยาประเภทหนึ่งเป็นยารับประทานกินไปแล้วก็การตอบสนองดีมากเลยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์มีอายุยืนยาวนะครับ
อ๋อ โอ้ ค่ะ
ส่วนเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะไม่เหมือนชนิดที่เราพูดกันวันนี้ซึ่งเป็นชนิดเฉียบพลัน
อื
นะครับ
ม
ซึ่งมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันของเราเนี่ยก็โดยทั่วไปเนี่ยการรักษาเนี่ยต้องต้องรีบรักษาครับเพราะว่าตามชื่อเขาคือเฉียบพลันถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยก็จะทำให้เกิดความรุนแรงต่อเม็ดเลือดชนิดอื่นนะฮะมีเลือดออ้กรุนแรงซีดรุนแรงจนหัวใจทำงานหนักนะครับแล้วก็ร่างกายก็อาจจะรับไม่ไหว
ค่ะอาจารย์ โอ โอ้
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราวินิจฉัยได้ละว่าเป็นแบบเฉียบพลันจริงนะฮะเราต้องรีบรักษาไม่งั้นจะอาจจะเสียชีวิตได้ภายในสามถึงหก
ค่ะ โอ๊ย
เดือน
ค่ะ
นะครับซึ่งจะต่างกับกลุ่มเรื้อรังซึ่งโดยทั่วไปมักจะไม่รู้เลยครับว่าตัวเองเป็นนะครับมาเจาะคัดกรองดูแล้วก็เจอความผิดปกติซึ่งพวกนั้นนี่เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าเป็นมานานเท่าไหร่แล้วถึงจะมาเจอเข้า
อืม ค่ะ
แต่ชนิดเฉียบพลันเนี่ยเมื่อเจอแล้วมีอาการต้องรีบรักษานะครับ
อืม ค่ะ
โดยการรักษาเนี่ยที่มีปัจจุบันเนื่องจากตัวมะเร็งเขาอยู่ในเลือดครับ
ค่ะ
ดังนั้นการผ่าตัดนี่ไม่ใช่คำตอบ
อ
เพราะว่าไม่มีก้อนให้ผ่าทุกอย่างนะครับที่มีเลือดไปเลี้ยงเนี่ยเป็นโรคทั้งสิ้น
ื ม ค่ะ
ดังนั้นการรักษาเราก็ต้องให้ยาเข้าไปในเลือดนะครับโดยการรักษาด้วยยาเนี่ยก็คือกลุ่มของยาเคโมหรือว่าเคมีบำบัดนะครับที่ที่เรียกกันซึ่งจะเป็นเคมีบำบัดที่ขนาดสูงเพื่อออกฤทธิ์ไวล้างเม็ดเลือดที่เป็นมะเร็งออกให้ไวที่สุด
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ดังนั้น ครับดังนั้นคือถ้าชื่อว่าเคมีบำบัดและขนาดสูงด้วยเนี่ยดังนั้นคนที่น่าจะทนได้ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่อายุน้อยแล้วก็โรคประจำตัวยังไม่เยอะหรือไม่มีก็จะดีที่สุด
อายุน้อย โอ้
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าได้ยาทันนะครับร่างกายทนไหวได้เนี่ยอัตราการตอบสนองก็จะสูงนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยก็จะทำให้ตอบสนองแล้วก็โรคก็สงบได้ แต่ว่ายังไงก็ตามครับเนื่องจากยาเคมีบำบัดเนี่ยเนื่องจากมีขนาดสูงนะครับฤทธิ์ของมันก็จะทำการล้างเม็ดเลือดทุกชนิดด้วยครับเพื่อให้เม็ดเลือดทุกชนิดเนี่ยหายจากโรคแล้วก็รอให้เขาฟื้นตัวซึ่งระยะเวลาของเม็ดเลือดในไขกระดูกเนี่ยเวลาฟื้นตัวก็จะกินเวลาอย่างน้อยประมาณ
ค่ะ อืม
สามถึงสี่ สัปดาห์ ครับเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
ถ้าเกิดเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่และอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนานจนเป็นเดือนนะครับจนกว่าจะรักษาในรอบแรกเพื่อด้วยยาเคมีบำบัดให้หายได้
อ๋อ ค่ะ อุ๊ย พอเห็นอาจารย์หมอบอกมีการรักษา แล้วก็คนที่อายุน้อยเนี่ยจะใช้ยาเคมีบำบัดที่มีขนาดสูง น้อยเนี่ยหมายถึงน้อยกว่า หกสิบถึงหกสิบห้า ปี แล้วถ้ามันเกิดในคนอายุเยอะล่ะอาจารย์
ครับ
จะทำยังไงอะคะเนี่ย
อืมอันนี้ก็เป็นที่น่าหนักใจในปัจจุบันครับเพราะว่าการรักษาที่ดีที่สุดที่เป็นมาตรฐานคือเคมีบำบัดแต่ถ้าอายุเยอะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายเราอาจจะทนกลุ่มของยาเคมีบำบัดได้น้อยนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
มีความเสี่ยงครับเพราะว่าเม็ดเลือดจะแปรปรวนเยอะแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนสูงเช่นติดเชื้อนะครับเม็ดเลือดต่ำแล้วก็ทนไม่ไหว
นั่นน่ะสิ ค่ะ
โดยทั่วๆไปเนี่ยอาจจะต้องคุยเป้าหมายก่อนนะครับว่าการรักษาในกลุ่มคนอายุเหล่านี้เราจะทำอย่างไร
อืม
ซึ่งถ้าโดยทั่วไปเรามองแล้วว่าในระยะยาวครับหลังจากที่เราให้ยาเคมีบำบัดไปแล้วเรากลัวครับว่าจะมีความเสี่ยงเยอะก็อาจจะต้องให้ให้ความเข้าใจกันนะครับทั้งกลุ่มคนไข้แล้วก็กลุ่มญาติที่ดูแลว่าอาจจะต้องประคับประคองโดยการให้เลือดนะครับเมื่อมีอาการซีดหรือโลหิตจางหรือว่าให้เกล็ดเลือดเมื่อเกล็ดเลือดต่ำหรือว่ามีเลือดออกผิดปกตินะครับหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะมีการรักษาในอนาคตครับซึ่งอาจจะเข้ามาซึ่งไม่ใช่เคมีบำบัดเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม chemotherapy free treatment หรือว่ากลุ่มที่รักษาด้วยยามุ่งเป้าอย่างเดียวโดยไม่มีเคโม
ค่ะ อ
ซึ่งในอนาคตืเนี่ยถ้ามีการพัฒนาการรักษาแล้วก็การนำเข้าสู่งานวิจัยเนี่ยก็จะมีการนำยากลุ่มนี้มาใช้ในในการรักษาจริงนะฮะซึ่งมีข้อมูลในต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆครับว่ายากลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันเฉพาะจุดเลยครับคือออกฤทธิ์บริเวณเม็ดเลือดขาวที่เป็นปัญหาเลยก็จะไม่ไปยุ่งกับอวัยวะอื่นสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเคมีบำบัดนะฮะแต่อย่างไรก็ตามยาที่เป็นยามุ่งเป้าหรือการรักษาชนิดนี้เป็นความหวังครับว่าในอนาคตเราจะทำให้ผู้ป่วยนะฮะที่มีอายุเยอะหรือว่ามีโรคประจำตัวโดยที่อายุยังไม่เยอะก็ได้เนี่ยจะทนการรักษาได้ดีแล้วก็นำไปสู่การตอบสนองแล้วก็อายุยืนยาวได้เช่นกับคนอายุหนุ่มนะครับ
ม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม การรักษาอันนี้อาจารย์หมอคะ คำถามที่สำคัญเลยคำถามแรก เมื่อได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที แล้วก็รักษากับคุณหมอแล้ว จะสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหม ความรุนแรงของความที่มันเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับผมก็ในปัจจุบันเนี่ยสามารถทำให้หายขาดได้ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับทำให้หายขาดได้ถ้าถามคำถามนี้แต่ว่าวิธีการทำให้หายขาดเนี่ยไม่ได้เกิดจากเคมีบำบัดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับการรักษาโรคในปัจจุบันในกลุ่มนี้ต้องอาศัยระยะเวลาในการให้การรักษาหลังจากเคมีบำบัดขนาดที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นการให้เคมีบำบัดหรือว่าการประคองโรคเพื่อให้สงบยาวนานโดยวิธีการประคองโรคให้สงบยาวนานเนี่ยที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยคือการรักษานะครับด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์หรือปลูกถ่ายไขกระดูก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยจะทำอย่างไรเนี่ยก็คือเราต้องทำให้โรคสงบให้ได้ด้วยยาก่อนนะครับแล้วก็เพื่อให้มีพื้นที่ของไขกระดูกในการรับสเต็มเซลล์ของผู้บริจาคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีทานก็คือการให้เคมีบำบัดอย่างที่อย่างที่กล่าวขั้นต้น
อืม
แต่ว่าการนำไปสู่การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เพื่อนำไปสู่การหายขาดเนี่ยเราต้องทำการตรวจสเต็มเซลล์ของผู้ป่วยเองก่อนครับว่าหน้าตาสเต็มเซลล์ของผู้ป่วยเป็นแบบไหนนะครับเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเราจะได้นำไปหานะครับสเต็มเซลล์ของผู้ที่เป็นผู้บริจาคนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นญาติพี่น้องนะครับที่มาจากพ่อแม่เดียวกันหรือว่าในเครือญาติกันเองก็ได้หรืออาจจะมาจากผู้บริจาคที่อยู่ตามกาชาดนะครับหรือว่าตามธนาคารเลือดซึ่งมีการบริจาคสเต็มเซลล์ไว้ให้นะครับเพราะงั้นก็คือมันจะมีขั้นตอนนิดนึงครับว่าหลังจากให้ยาเคมีบำบัดในขนาดที่หนึ่งไปแล้วนะครับต้องทำการตรวจหน้าตาสเต็มเซลล์ของผู้ป่วยเองว่าหน้าตาฉันเป็นแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเราเริ่มตรวจตอนแรกตอนที่เป็นมะเร็งแล้วยังไม่หายขาดนะครับเราจะมองไม่เห็นสเต็มเซลล์ของตัวเองว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเพราะว่าในเลือดของเราก็จะเต็มไปด้วยมะเร็งนะครับก็จะไม่ใช่สเต็มเซลล์จริงๆดังนั้นเราก็ต้องสร้างแผนที่กันครับว่าหน้าตาไขกระดูกของเราเป็นยังไงนะครับเพื่อที่จะได้ไปหาไขกระดูกซึ่งเป็นผู้บริจาคแล้วก็นำมารักษาต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ้อ
นะครับซึ่งโอกาสหายขาดเนี่ยก็มีนะครับสูงมากนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
เหมือนกับยาเคมีบำบัดเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถเข้าถึงได้เช่นโรคเองเนี่ยไม่มีการตอบสนองต่อยาเราก็ต้องมีการรักษาขนานถัดไปครับเช่นยาเคมีบำบัดขนานสองขนานสามนะครับขนานสี่ตามสภาพร่างกาย
ค่ะ อ้อ อืม
ครับแล้วก็นำไปสู่การรักษาที่ดีที่สุดคือปัจจุบันคือการทำสเต็มเซลล์นี่แหละครับถ้าทำได้จะดีที่สุดครับ
ค่ะ โอ๊ย รอเลยค่ะอาจารย์ อืม เป็นการรักษาที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นการรักษาทางเลือกที่ดีที่สุดละ
ครับผม
นะคะ สุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะเป็นทิ้งท้ายแล้วกันค่ะอาจารย์
ครับ ครับผมก็เรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันนะครับเป็นมะเร็งที่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับแต่ท่านต้องทำการสังเกตตัวเองนะครับเช่นมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม วันแล้วไม่หายไปในหนึ่งอาทิตย์นะครับรวมถึงมีอาการร่วมอย่างน้อยหนึ่งในสองข้อก็คือมีเลือดออกง่ายผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดกำเดาออกไรฟันออกเองนะครับหรือว่ามีไข้สูงลอยไม่ทราบสาเหตุอย่างน้อยติดต่อกันเป็นอาทิตย์พวกนี้เป็นสาเหตุแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นนะครับที่ทำให้เราสงสัยว่าท่านอาจจะมีความเสี่ยงนะครับในการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันถ้าเป็นแล้วทำอย่างไรนะครับให้รีบมาโรงพยาบาลเพื่อเช็คความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะครับซึ่งเราเรียกว่า ซี บี ซี ก็จะเป็นการคัดนะครับดูง่ายๆครับคัดกรองดูง่ายๆว่าเม็ดเลือดที่เกิดขึ้นนั้นมีความแปรปรวนเป็นแบบชนิดใดนะครับต้องเน้นย้ำครับว่าถ้ามาก่อนแล้วก็รักษาได้เร็วโอกาสรักษาหายขาดก็มีนะครับแล้วก็อย่าทิ้งไว้นานนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับรับประทานอาหารนะครับให้ครบหมู่ให้ครบแล้วก็มีความหลากหลายออกกำลังกายนะครับรวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอซึ่งสามสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ลดการอักเสบของร่างกายแล้วก็นำไปสู่การลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในอนาคตทุกชนิดครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หมอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรา ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนวัฒน์รัตนธรรมเมธีนะคะ อาจารย์ประจำหน่วยโลหิตวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอบคุณอาจารย์หมอมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอกแล้ว ดิฉันและอาจารย์หมอต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ